คุณแม่มาลีกล้วยหนึ่งถุงแบ่งกันจ้า ขอบพระคุณค่ะคุณแม่มาลี
ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะตอนนี้มาเชือกเดียวค่ะแม่
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะดีจ้าเดี๋ยว ดี
อ่าของแฟนขอบคุณคุณแม่มาลี
เดี๋ยว จ้าแล้วขอบคุณครับ
กล้วยกำลังหวานเลย เอาละ
ข้าวหวาน
แม่ค้าก็หวาน กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่มาลีด้วยนะคะ น้องก็ตีเนียน ช่องน้องตะวันเลยสองวัน ช่องอ๋อใช่ไหมน้องก็ตีเนียนช่องน้องตะวันเลยสองวัน เอาข้างหน้าก่อนเอ็ม เอาหมดแล้ว
เออ
มาแล้วหนูเล็ก จะวิ่งใส่กันไหม หนูเล็กมาแล้ว ฮะ
อาชีพเราแบบนี้
<laughs> เมื่อวานหนูเล็กวิ่งมาเลยคิดถึงน้ำฝนอย่างแรง ของแปงก็ล่นจะ ก็จะหันทักทายเพื่อนแล้ว ขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่มาลีด้วยนะคะ มีคะแนนล้นเหลือนะคะคุณแม่ รู้นะคะหนูเล็กมาแล้วใครยืนโชว์หน้ากล้องจ้าปองแปงค่ะคุณแม่ อ่ะหนูเล็กเพิ่งมานะคะนะ หนูเล็กที่คุณตาแกเลี้ยงเนี่ย ตาชาติอายุเจ็ดสิบห้าปี แม่ปาค่ะสวัสดีค่ะ ใครมานางจะทักทาย <laughs> รักกันนะรักกันนะลูกนะ แม่โอสวัสดีนะคะ เออรักกันนะรักกันนะ เออรักกันเออทักทายกันจบกันก่อน <laughs> กดไลค์ให้แล้วจ้ากราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่มาลีสาธุบุญนะคะแม่ อ่าเขาทักทายกันนะ ของแปงต้องทักทายกัน <laughs> ลูกสาวไม่ค่อยกินกล้วยนะจะกินแตงโมอ้อยอะไรเงี้ยกล้วยไม่กินเห็นไหม นี่ตะกร้า ตาตากล้วยไปให้ให้ให้หนูเล็กกินหน่อยในกล้วย ขอบพระคุณคุณแม่มาลีคุณแม่อูนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญด้วยนะคะอันนั้นเดี๋ยวตาตาตาเดี๋ยวแม่ตะเคงในเคง เออจะอยู่ในเคงเออ คุณหนูไม่กินกล้วย เขาทักทายกันใครเนาะมาเขาว่า อ่ะจิ๊บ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  ยายเหลียวอยู่ข้างล่าง แม่ปาจ๋าสวัสดีนะคะคุณแม่ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ แวะมาคุยกันได้นะคะ แวะมาพูดคุยได้จ้ะแม่จ๋า
มาแป้งมาปลาก่อนปูยุข้าวแล้วบ้างวันนี้ ตายแล้วสวยแล้วขอบคุณค่าแล้วจ้าแล้ว
เอาป๋องแบ่งไปป่านะคะต้องไปหาข้าวให้ปู่กินอีก
สวยบนทุกคน บนจ้าแล้ว
เก็บถุงหน่อยติ๊เอาถุงให้นะ
บนลูกไหน
<laughs> อย่ากินอย่ากินถุงต่อเอาปะ
บน
เอาแต่งงานนะเออ
ไอ้
เอาเอาเอาไปอีกถุงนึงเอาถือไปลูกป่ะ
เราติดไฟหน่อยหน่อย
เอาเก็บเอาลูกเก็บเอาไปเก็บเอาไปกินไป
ตาแกะแกะแตงโมได้ตา แกะโลตาแกะโยนโม แตงแตงโมแตงโม
เอากล้วยเอาแตงโมเอาแตงโมเขามากินกล้วย เอาไปกินกับหนูเล็กก่อนไปลูกไป แล้วค่อยไป เขาไม่กินกล้วย กินอยู่แต่ไม่ค่อยกิน
เอาตาลองไปเออ เออ เดี๋ยว
นู่นเด้นู่นเด้ตาให้แล้วหนูตาให้แล้วเดี๋ยวกินถุง
เฮ้ย นี่นี่นี่
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่มาลีขอบพระคุณนะคะคุณแม่ จ๋าแม่จ๋าเข้าเรียบร้อยขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
มันว่าเขาว่าไทยคนโอ้ยไทยคนมัน
แลนใจเลย
วันนี้ ไทยคนมันห้องกลางเลย หัวไปคน แต่ไปนะ
เดี๋ยวปอ
ผมเป็นค่าได้สวยๆแล้ว
วาย <laughs> ตายแล้ว <laughs> วายไปดูก่อน คุณแม่มิวคุณแม่มิวนะคุณแม่ชื่อมิวใช่ไหม เราอยู่กันตั้งนานเราไม่รู้จักชื่อคุณแม่เลยอ่านชื่อคุณแม่ไม่ถูกเราคุณแม่เหมียวหรือเปล่า ว้ายตายแล้ว <laughs> แล้วของเมื่อวานนี้ก็ แบบว่าจ้องอย่างเดียวเลยคุณแม่เหมียวนะ ต้องไปตามแล้วว้ายตายแล้วมีคนอยากเห็น มีคนอยากเห็นหมูเด้ง <laughs> ตายแล้วมีคนอยากเห็นหมูเด้งเหรอเนี้ย อุ้ย ทำไมกบมันชอบชอบ ชอบอยู่ในนี้แล้วแล้วหนูก็โดนพัดลม